สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ผมจะพาทุกท่านมาดู อ่าเจ้า เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็น ซูเปอร์นะครับ เป็นซูเปอร์ แอล ซี ครับ ตัวนี้ ยังไม่ใช่ซูเปอร์ X นะครับ น่าจะเป็นตัวแรกครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราพาไปดูครับ เดี๋ยวจะพาไปดูไป นี่ครับ ซูเปอร์ตัวแรกตัวนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ใบเทคสวยเลยนี่ ใบเทคกว้างครับ เฟรมก็ ก็โอเคครับ ใช้ได้อยู่ครับ เฟรม โครงเฟรมพอใช้ได้อยู่ ดูข้างในมีเยิ้มมีอะไรบ้างไหม ไม่มีเยิ้มเลยไหม เออ กิ๊กอยู่เลยเว้ย ดูปั๊มฝั่งนี้หน่อย ปั๊ม โอ้ ตัวนี้มีซึมหน่อยครับเนี่ย นิดหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ ตัวทรงอะไรก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ใบเทค ดูเฟรม ตัวนี้เป็นรุ่นแปดตัวแรกดิ อ๋อ วาย พี ศูนย์ เก้า ร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นแปด เป็นตัวแรก ข้างล่างก็ไม่มีเยิ้มเท่าไหร่นะ ดูเฟรม เดี๋ยวไปเปิดดูเครื่องกันหน่อย อึ๊บ ล็อกไปหรือเปล่าวะ เครื่องล็อกไหม โอ้โหเสียนะ เอ้ยไม่ล็อกนี่หว่า เอ๊ะ โอ้ เครื่องแห้งดีแท้ กิ๊กเลยไหม เครื่องแห้งกิ๊กเลย หัวเก๋ง บูมอาร์ม โอ้ ร้อนร้อนร้อน น้ำสวยอยู่ครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวอะไรนะ เดี๋ยวผมจะลองระบบให้ดูครับ ดูภายในหน่อย ตึ๊บ โอ้เอเย็นเอเย็น หนึ่งหมื่นสองพันชั่วโมง หมื่นสองพันสามร้อย กว่าชั่วโมงครับ ตัว safe control ไม่ค่อยอยู่แล้วนี่ ตัว safety ไม่อยู่ อึ๊บ อ่ะ ล้านสี่แสนแปดหมื่นครับคันนี้ เดี๋ยวผมจะกดหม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 ดเฮดเลยนะนี่ หมดเฮดแล้วเรียบร้อยแล้ว จานถ่ายหน่อย ตั้งไว้นั่นแหละ โอ้ให้พี่เก่งถือนะ เนี่ยมันเป็นทุกรุ่นเลยมันชอบแข็งเนี่ยโกเบอ่ะ มันชอบแข็งครับ เนี่ยมันต้องแก้ไขนะเนี่ยตัวเนี้ยมันชอบแข็ง เอาอยู่กับโอดัมซิ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองระบบให้ทุกท่านได้ดูนะ ยังไม่ได้พักนะ ขี่ได้ไหม
ดูอะ โอ้ ไปอยู่ใกล้เขา เร็วเร็ว เมื่อกี้ขับคันแรกคือ control มัน สวิงหน้าหลังไง
คันนี้คันที่สองเหรออ๋อคันแรกคันแรกหน้าหลัง
ไอ้คันที่สอง คันแรกมันไม่เข้ามือ คันนี้น่าจะเข้ามือนะครับคันนี้เพราะว่า
ซ้าย ขวา
ถ้าลองรถแมคโครก็ลองกันยังไง
ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ผมไม่เคยขับ
ก็ลองแบบเสียเต้ยดิ โอ้ลองอย่างโหด
ต้องรถแบบนั้นเราต้องอัด วันนี้ตัวกระต่ายครับดูกระต่ายปุ๊บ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 
แดกกับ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 แดกแดกแดกกับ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 แดก
โอ้
อ๋อ
น่าเป็นระบบกระต่ายนะ
ไอ้มาลองแมคโคร ขี่รถเล่น เออลงบอไปเลย
สลักนี่แน่นครับสลัก อันนี้เป็นร้อยสี่สิบครับ Super แอล ซี นะครับผม เป็นว่าเป็นรุ่นแปด ตัวแรกนะครับ
ยังไงก็ไม่มีเนี่ย สโลไม่ดีไม่เรียก มองไม่เห็นหน้าคนขับแล้วเนี่ยป่านนี้ จับ control กัดฟันกืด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 
ระวังระวังอย่าไปอยู่ใกล้เขา
แย่แล้วลองเอาแบบนี้ แย่เรื่องลองเอาแบบ
เดี๋ยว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 ถอยถอย
โอ้ แม่งโทรศัพท์เลอะหมดเลย
เอารออะไรล่ะ
รอไงว่ามันจะตกเปล่า
เร็วครับเร็ว อันนี้ก็ใช้โหมดอะไรกันไม่รู้ครับตอนนี้ ไม่มีอะไรทำเลยคุณ เออเดินไปเดินมาไม่เรียบสักทีหรอก โอ้ยโอ้ย พอแล้วพอแล้วโอ้
แพงต้องลองนานๆดูอากาศ
เร็วไหม
โอ้ก็หมวดเร็วก็เร็วสิเนาะ
นี่เลย
เยี่ยมทุกคันเลยพี่
ฮะ
พี่เยี่ยมทุกคันเลย
เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
โอ้
นี่เลย ยอดเลยครับ
เอา จบคลิปเองลูกพี่
จัดคันนี้ไหม
ยังไม่ยังไม่หยุดนะ ยังไม่ได้หยุดนะ
ฮะ จัดคันนี้ไหม ล้านสี่แสนแปดหมื่นบาท ดูความร้อนปกติครับ ภายในก็โอเคยังสวยอยู่นะ
ครับ
แอร์เย็นเจี๊ยบเลย <coughs> คันนี้จะมีเบาะที่นั่ง เห็นไหม โอ้ คันนี้ขับสองคนสบายเลย แม่เตงนั่งได้เลยด้วยนี่ แจ๋วครับแจ๋ว อ่ะ ล้านสี่แสนแปดหมื่นได้แปดหมื่นบาทครับคันนี้ หรือว่าใครอยากโทรมาสอบถามก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูอีกก่อนนะไปดูคันต่อไป ปิดแอร์ก่อนเดี๋ยวจะดับเครื่องให้เขาก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูเรื่อยๆก่อนครับวันนี้วิ่งดูก่อน วิ่งดูไปเรื่อยๆก่อน คันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ เร็ว ขับนิ่มดีครับ ดิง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  อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ